สวัสดีครับพี่น้องนี่คือรายการผญาพาเพลินกับผมนงน้อยล่อว่าเศร้าครับมื้อนี้มีพิธีกรครูครับน้องคำลาครับมายืนครูซื่อๆดอกเว้าว่าท่านใดเว้าว่าท่านเก่งกันเลยว่าท่านให้เว้า โอ้ยเนาะ <laughs> เอามื้อนี้มีผญามาฝากพี่น้องคือเก่าเหมือนเดิมครับมื้อนี้ขอเสนอผญาที่ บอกถึงความขยันหมั่นเพียรของคนเพิ่นเปรียบเทียบ นะครับใส่ เตียนว่าซั่นเพิ่นว่าเอาฟังเบิ่งเพิ่นบอกว่า ให้เจ้าค่อยเพียรสร้างเสมอแตนแปลงซอให้สร้างก่อสืบไว้เสมอเพิงสืบหั่ง อันนี้เพิ่นบอกให้คนเฮานี่หูจักขยันหมั่นเพียรหูจักความอดทนพยายามอดออม คือจังแตนจังมิมนี่ล่ะจังเพิงนี่ล่ะเทียมันสิเฮ็ดหั่งได้ครับพี่น้องโอ้ยเทียสิหาน้ำหวานมาเฮ็ดหั่งเป็นหั่งใหญ่ๆให้เฮาได้กินเนี่ย ต้องใส่ความพยายามหลายครับไปคาบเอาเกสรดอกไม้เอาน้ำหวานมาเทียสิได้ซ้ำนั่นครับบ่รู้ว่าต้องใส่ความพยายามต้องใส่เพิงจักแม่มันต่อไปจังได้หั่งคนคือกันครับ กว่าสิห่างสิมีได้ก็ต้องมีความอดทนความขยันหมั่นเพียร อยากได้สิ่งใดนี่ก็ต้องอดออมต้องนะครับมีความมุ่งมั่นที่สิเอามันมาให้ได้โดยความพยายามของเจ้าของ อันนี้ครับ เพราะฉะนั้นแล้วสิงสารสัตว์หรืออีหยังต่างๆในธรรมชาตินี่เฮาสามารถนำมาเป็นหลักธรรมนำมาเป็นคติธรรมคนโบราณเฮาเก่งครับนำมาเปรียบเทียบให้พี่น้องได้ฟังกันและผมก็นำมาถ่ายทอดให้พี่น้อง ได้รับฟังกันในรายการผญาพาเพลินมื้อนี้คือกันครับแม่นบ่อีหล่ะ อย่าสปากครับ <laughs> ครับมื้อนี้ก็คงสิเบิดเวลาสำหรับผญาพาเพลินแล้วผมกับน้องคำลาก็คือสิลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในมื้อหน้าครับมื้อนี้ผม นงน้อยรอบ่เศร้าสวัสดีพี่น้องเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับอาไว้อีหล่าไว้ จ้าโอ้ยหูจักความเนาะ